สวัสดีค่ะทุกคนเลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บหมากหลอด ไปเดิน ไม่ได้ไปเดินออกกำลังกายจักหน่อยเนาะ ไปดำกังค่ะ Ça va, Jean?
Ça va.
Ça va pas?
Si, ça va. <laughs> Ça va. Ça
Tu pas comprends?
Si, si, j'ai compris. <laughs> Ah, putain, c'est pas chaud.
Quoi? Trois fois?
Ah ouais.
Beaucoup?
Non, non, ça va.
ตั้งแต่เป็นบ่าว
You're a clown.
<laughs> I have a lot of friends, I tell you, but everyone they want to be friend with me.
Really?
Yeah. Mon ami? Mon ami?
Mon ami?
Mon ami, oui, mon ami. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ อายจะพาทุกคนไปเก็บหมากหลอดลงทะเลก่อน บ่ได้ไปนานและคิดฮอดจ้ะ ผู้ใดเด้ นี่เด้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อายก็มาถึงสวนสาแล้วนะคะ สวนสาที่อายจะไปเอาหมากหลอด พี่น้องอย่าตั๋วอายได้ อายตายได้ Quoi?
Il y a de l'eau partout, hein.
Oui. นี่เห็นบ่นี่หมากหลอด แต่อันนี้มันยังบ่ได้สุก นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ C'est bon เหรอ
Qu'est-ce que c'est?
หมากหลอด ฮะ หมากหลอดเห็นบ่ อันนี้ยังบ่สุก ป๊าด เต็มอยู่ โอ้โห Beaucoup ici. พี่น้อง อายถามพี่น้องแล้วนะ คนบอกว่าเป็นหมากหลอดกินได้นะคะ ก็เลยกลับมาเก็บทุกคน มันยังบ่สุกแฮงดอก สุกน้อยๆ ก็กินน้อยๆ นี่แหละ เบิ่งนะ นี่ นี่ เอาตัวสุกนี่ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะจ๊ะ ฝาดๆ ส้มๆ แซ่บอยู่เด้ เห็นบ่ มันยังบ่สุกหลาย เอาพอได้กินนี่แหละเนาะ หมากหลอด อีกอาทิตย์หน้าพู้นแหละ เบิ่งทรงจั่งได้ คือแซ่บได้พี่น้อง มาคลายเครียดเด้อพี่น้อง มาเรียนมืดๆ แล้วมันเครียดเด้อพี่น้อง ย้อนหยังเขาบอก เฮาเว้าบ่ได้ส่ำเขา เขาน่ะอยู่นี่นาน เขาเว้าได้ แต่เขาเขียนบ่ได้อะนะ เออ แล้วเขาเว้าแล้วเขาบ่รู้เรื่อง มันทำให้เราเครียดนะ เฮาบ่ได้คือเขาแบบนี้นะ แต่เราก็ผ่านจุดนั้น ไม่เป็นไร โอ้เยอะมากเลยเนี่ย เห็นบ่ อึ๊บ อายสิเอาไปกินอยู่โรงเรียนได้นี่ แบ่งหมู่กินนำ แซ่บแซ่บ ส้ม ถูกใจคนไทย ที่มักกินส้ม เตรียมมาเมื่อก้อยใส่ น้ำปงน้ำปลา มัน ส้มๆฝาดๆแซ่บเสย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อคนที่บอกอะนะ เพราะว่าอายก็บ่รู้จ้ะเพิ่นบอกว่าเออน้องอายมักหลอดไปเก็บเลยว่าซั่น อายก็ไปเบิ่งใน Google เออมันก็มักหลอดอีหลีอะนะ โอ้ยเสื้ออายถึงหยังนี่ ขี้ตมยามใด ทางนี้ เบิ่งนี่จ้ะมีแต่หมากงามๆบ่ ข้างใต้นี่สุกหรือยัง นี่เห็นบ่โอ้อันนี้ดกแฮง เบิ่งเบิ่ง นี่จ้า เห็นบ่ พอได้กินส้มยอดอยู่เด้อพี่น้องมันส้มอะนะ พอได้เซายากมักสมหมอกสมมออยู่ How minute minute?
Minute, 3 minutes 38.
มันอยู่ในสวนสา ก็ซื้อหมากมาย่างC'est bon hein? อร่อยมาก เอออู้ Be careful. มันมีอันนี้นะ แบล็คเบอร์รี่เก็บขนาดเสร็จละ Beaucoup เลยเสร็จละ อือหือ อืม แมงเข้าหู
A little fly or mosquito, I don't know.
พอแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะมาเอาใหม่ นี่จ้ะ นี่หมากหลอด นี่นี่นี่เอาอันนี้ก่อน พอสิเซาก็ได้หมากใหญ่ตรงนี้นะ แมง แมง แมงหลายขนาด Stay there and look at me. Stay there.
If you come in 1 or 2 days, it will be all red, huh?
Yeah. นี่
Here. You have a lot there.
Là aussi.
Ouais.
นี่
Là aussi partout, hein.
Partout, oui. ปิดเอาเลยจ้ะ โอ้ ตรงเทิงแพงหลาย มื้อนี้มันค่ำแล้วบ่มีไผย่างผ่าน แต่ปกติ โอ้ย สวนนี่นะ คนหลายแฮง นี่ พอละ เดี๋ยวจะมาเอาใหม่จ้า นี่ กินอีกอ่ะ C'est bon. ไป